สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมา cast ตัวเกมของ minecraft นะครับ หรือว่าคล้ายๆเซิร์ฟเวอร์นะครับ แต่ว่าจะไม่จะต่างจากเซิร์ฟเวอร์เป็นนิดนึงก็คือสามารถเล่นได้น้อยกว่าครับ เล่นได้น้อยกว่า และสามารถเล่นแบบทั่วถึงครับ เล่นได้ทั่วถึง สามารถจะเล่นกับเพื่อนอยู่ต่างจังหวัดอะไรประมาณนี้ครับ ก็สามารถเล่นได้นะครับ อ่ะเราไม่รอช้าครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ตุ่มเข้าไปเลยครับ คนที่ดูนะครับก็อย่าลืมกดไลค์แชร์และ subscribe กันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในทำในการทำคลิปต่อไปนะครับผม อ่า mobile online นะผม คือเนี่ยใช่ไหมครับ จะมีเซิร์ฟต่างๆให้เราเข้าไปเล่นนะฮะเซิร์ฟของคนจีนทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับคนไทยไม่มีเลยฮะ อ่าเราก็จะเล่นเลือกเล่นไหนก็ได้ครับ แล้วแต่แล้วแต่การ delay ครับ งั้น เออไปแล้วครับ เออ เข้าไปแล้วกลับไม่ได้ครับกดครับครับ อ่านะครับเรากด กลับเลยนะ อ้าวออกอีกแล้วครับ ขอไปครับ อ่ารอแป๊บนึงครับผม นี่ครับ Recent to login ตอนเริ่มตอนเริ่มเริ่มเข้ามาครับ อาจจะมีการ register แล้วก็ login เอาอีเมลอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเป็นการ อะไรเพื่อเป็นการเข้าครับ อ่า นี่ครับ create server เราสามารถสร้างเซิร์ฟเวอร์แล้วแล้วแต่ server creative my world server password แล้วแต่เราจะสร้างครับ แต่ว่าผมส่วนมากเขาจะไม่ใช้กันครับ ใช้เป็น true นะครับ ตรงนี้นะครับ อืม แล้วกดเลือก map ครับ แล้วก็เลือก map ที่ตัวเองจะเปิดนะครับ แล้วกด start นะครับผม แล้วก็บอกรหัสเพื่อนนะ อ่าของผมอันนี้ครับเห็นไหมครับ สองสี่สี่เก้าเก้าเจ็ดเจ็ดนะฮะผม อ่า เป็นการสร้างเซิร์ฟที่ง่ายเลยใช่ไหมครับเออง่ายมากนะครับผม ออกออกแป๊บนึงนะ ปึ๊บนะเอามาอีกรอบหนึ่ง นี่ครับ ทั้งหมดก็มีน่าจะมีเพียงเท่านี้นะผม สำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับผม